มิวนิษฐาโพสต์ร่ายยาวขอบคุณทุกคน เรียกว่าคุณแม่มือใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสาวมิวนิษฐาที่ได้คลอดน้องมารินไปเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 งานนี้ทำเอาคุณพ่ออย่างไฮโซเซนนั้นได้ถึงออกอาการเห่อลูกสาวแบบสุดๆ คอยดูแลน้องมารินไม่ห่างเลยเลยค่ะ กล่าวล่าสุดสาวมิวได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงการเป็นคุณแม่มือใหม่ และขอบคุณคุณหมอด้วยว่า มิวขอขอบคุณคุณหมอนพดลที่ทำคลอดธรรมชาติให้เบบีมารินออกมาได้อย่างง่ายดายนะคะ ครั้งแรกที่ตัดสินใจจะคลอดเองเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆและกลัว แต่คุณหมอทำให้มิวรู้สึกสบายใจ ไม่กังวลและทำให้เรื่องยากๆ มันเป็นกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย วันที่ 12 เดือน 9 ปี 2021 เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สุดๆของมิวเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณคุณหมออรดีที่ดูแลเรื่องสุขภาพความสมบูรณ์ให้มารินตั้งแต่ออกมาจากท้อง คุณหมอใจดีและให้คำแนะนำที่ดีมากๆ รวมถึงทีมพยาบาล ทีมเนสเซอรี่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ทุกท่านนะคะ ที่ดูแลหนูมาอย่างดี หนูร้องเสียงดังสุดในแก๊ง เพื่อนๆน้องเนสเซอรี่เลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณคุณหมออีกท่าน คุณหมอกว้างที่ช่วยดูแลให้คำแนะนำมิวกับพี่เซนตั้งแต่วันแรก ที่รู้ว่ามี baby เข้ามานะคะ ตอนนั้นเรายังงงๆ ไม่รู้ต้องทำยังไงดี เราได้คุณหมอกว้างและทีมคอยช่วยแนะนำดูแลมาโดยตลอด มิวและครอบครัวขอขอบคุณทุกคน ทุกคำแสดงความยินดี ทุกกำลังใจและของขวัญต้อนรับ น้องมารินจากทุกๆท่าน ที่ส่งกันมาอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ขอขอบคุณมากๆจากใจเลยค่ะ ชีวิตของแม่เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่กันมา2วันแล้ว หนูกินเก่งแล้วก็หลับเก่งเหมือนแม่เลยทีเดียว นอกนั้นหนูเหมือนป้าป๋า ขอบคุณป้าป๋าเซนด้วยนะคะ ที่ดูแลมิวและให้กำลังใจมาเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องมาโดยตลอด ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันมาจนถึงวันนี้ น้องมารินเข้ามาเป็นป๋าเป็นกำลังใจและเป็นแรง support ที่ดีที่สุดเลย ขอบคุณครอบครัวของมิวและพี่เซนที่น่ารักคอยกำลังใจส่งให้ ส่งข้าวส่งน้ำมาโดยตลอดเพื่อบำรุงหลานตั้งแต่อยู่ในท้อง โดยเฉพาะแม่ปูและแม่การนะคะ และสุดท้ายขอบคุณพี่ป๊อกและเฟรมที่ตั้งใจรังสรรค์ทำวิดีโอเรื่องจริง ขึ้นมาได้อย่างถูกใจและกลมกล่อมมากๆ ปรับกันจนวินาทีสุดท้ายเป็นวิดีโอที่ถูกถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ครั้งแรก ที่รู้ว่าจะมีอีกหนึ่งชีวิตเข้ามา จนถึงวันที่เขาออกมาเจอหน้ากันจริงๆ เป็นวิดีโอที่จะถูกเก็บไว้เป็นความทรงจำให้น้องมารินได้ดูตอนเขาโต ถูกใจมิวและพี่เซนมากๆค่ะ เพลงเรื่องเรื่องจริง ของพี่บอยและพี่ป๊อตเป็นเพลงที่พี่เซนเปิดให้มิวฟังตอนท้อง8เดือน เราฟังแล้วร้องไห้กันเฉยเลย คิดว่าเพลงนี้แหละใช่ พิมพ์มายาวมากไม่เคยเขียนแคปชั่นยาวแบบนี้มาก่อน พิมพ์เสร็จก็ใกล้ถึงเวลาให้นมลูกอีกแล้วค่ะ ขอให้นมลูกต่อก่อนนะคะ